วันนี้มาย้ำอีกทีเนาะเรื่องการปลูกการดูแลต้นฝรั่งและการให้ปุ๋ยเนี่ย มีพี่ๆถามว่าใส่ปุ๋ยยังไงสูตรนี้ไม่มีหาที่ไหนได้ไหมคือเอาจริงๆอะ ที่ต้อมใช้เป็นหลักเนี่ยก็จะมีประมาณเนี้ยเอาเกือบลืมก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยเนาะช่วงนี้เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปยาวคลิปต่อเนื่องเยอะๆหน่อยละกัน ที่ใช้อยู่นะช่วงบำรุงต้นเนี่ยต้อมก็จะใช้2999บำรุงผลเนี่ย ใช้15 5 25ตัวเนี้ยแค่เนี้ยเรื่องหวานเรื่องขยายผลเนี่ยโอเคเลย2สูตรเนี่ยสลับกันแล้วก็มีเสมอในช่วงพักต้นในช่วงบำรุงต้นหลังเก็บเกี่ยวแค่นี้เองแต่คำถามที่ตามมาคือพี่ๆชอบบอกว่า สูตรเนี้ยไม่มีหาไม่ได้ใช้เสมอแทนได้ไหมคือต้องอยากบอกอย่างนี้คือเทียบเคียงให้ใกล้เคียงกับสูตรที่ใช้อยู่ มัน
มีหลักคิดไหม
มีหลักคิดไหมก็คือจริงๆอ่ะมันคืออัตราส่วนตามกรมวิชาการเกษตรบอกเลย กรมวิชาการเกษตรเคยลงไว้ว่า ฝรั่งเนี่ยช่วงบำรุงต้น เขาเอาในเขาเอาใบกับลำต้นไปตรวจมันจะได้ค่า NPK อยู่ที่25 5 20อันนี้คือช่วงบำรุงต้น คือ ratio หมายถึงอัตราส่วนแล้วกัน25 5 20ถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนก็จะเท่ากับ5 1 4เองนะ5 1 4เวลาหาปุ๋ยเนี่ยในช่วงบำรุงต้นเราก็เอาสูตรนี้ไปเทียบเคียง5 1 4ไนโตรเจน5ส่วน ฟอสฟอรัส1ส่วนโพแทสเซียม4ส่วน แล้วก็เอาให้ใกล้เคียงแบบเนี้ย และในช่วงบำรุงผลนะก็เป็น4 1 5ขยับแค่นี้เองฝรั่งทำง่ายกว่าพืชอื่นเยอะ แล้วส่วน ในช่วงที่เราพักฟื้นต้นหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเราก็จะใส่สูตร2999ก็ได้หรือเป็น25 5 20ก็ได้แล้วจริงๆสลับสูตรเสมอเพื่อบำรุงฟื้นฟูต้นก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องไปอิงกับสูตรที่ต้องบอกไป คือมันเอาไปเทียบเคียงในพื้นที่ก็ได้บางพื้นที่ปลูกปาล์มเงี้ยมี14 7 3 5ใช้แทนได้นะในช่วงทำผลอะไรเงี้ย
ใกล้เคียงก็เอาละ
ใกล้เคียงก็ใช้ได้คือเทียบอัตราส่วนตามเนี้ยก็ใช้ได้เดี๋ยวเราเดินไปดูที่ต้นแล้วกันในช่วงเนี้ย ช่วงจะทำผลสะสมอาหารเนี่ยอ๋อและช่วงทำผลสะสมอาหารมีพี่ๆบางท่านบอกว่าใส่8 24 24ได้ไหมจริงๆมันสูตรปุ๋ยไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะว่าแต่ละพื้นที่ดินไม่เหมือนกันลมฟ้าอากาศไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องปุ๋ยเนี่ยมันต้องลองเอาไปใส่แล้วปรับแล้วได้สูตรไหนที่มันโอเคที่สุดสำหรับสวนเราสำหรับพื้นที่เราสำหรับภูมิภาคเรา แล้วก็หาได้ง่ายประเด็นคือหาได้ง่าย พี่ๆชอบถามมันไม่มีไอ้สูตรนั้นมีไอ้สูตรนี้ไม่มีเอาใกล้เคียงได้ครับแต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือการคลุมฟางห่มดิน แล้วก็เคล็ดลับที่ทำให้ฝรั่งหวานนะมี FC จากเวียดนามเนี่ยถามมา 3-4 คนฝรั่งสวนเขาไม่หวานแล้วพอถามย้อนกลับไปนะเดี๋ยวนี้มันคุยกันได้มันทานทะเลกันได้ใช่ไหมพอถามย้อนกลับไปฝรั่งที่ไม่หวานคือฝรั่งที่เขารดน้ำเยอะ รดน้ำเยอะเกินแล้วก็เรื่อง ฝรั่งที่ปลูกในร่องเหมือนกัน ในร่องน้ำมันอิ่มน้ำตลอดเวลามันไม่ได้ถึงกระแฉะมาที่โคนต้นนะแต่รากมันได้รับน้ำตลอดเวลาตัวน้ำเนี่ยมันละลายปุ๋ยด้วยตัวน้ำเนี่ยเวลาน้ำมันเยอะเกินต้นฝรั่งเราดูดธาตุอาหารขึ้นไปเนี่ยบางทีไนโตรเจนมันสูงอะไรเงี้ยมันทำให้ฝรั่งเปรี้ยวได้ เนี่ยอันนี้เป็นพื้นที่แต่พื้นที่เราปลูกเป็นพืชไร่เดี๋ยวเราเดินไปดู ที่สวนแล้วกันวันนี้พาเดินทัวร์สวนด้วยแล้วก็สูตรปุ๋ยที่ให้มีแค่นี้ครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรง่ายกว่าพืชอื่นเยอะทุเรียนนี่แบบทุเรียนต้องทำใบกี่ชุดอะ อันนี้ฝรั่งแค่แบบสะสมอาหารให้เพียงพอ อันนี้มี ไปดูศรีสะเกษแล้วกันช่วงนี้ก็สะสมอาหารจะทำดอกทำผลอยู่ สูตรปุ๋ยก็จะสลับมาใช้15 5 25สลับกับเสมอก็ได้นะ คือถ้าไอตัวเสมอเนี่ย <coughs> ใส่เพื่อ เขาเรียกอะไรฟื้นฟูต้นไม่ให้ต้นโทรมแต่ต้อมก็จะไม่ใส่เยอะแล้วไม่ใส่โดดเพราะว่าตัวกลางเนี่ยถ้ามันตกค้างในพื้นดินแล้วมันมีปัญหาทำให้ธาตุอาหารรองเนี่ยมันปลดปล่อยไม่ได้ก็จะมีผลเรื่องรสชาติอันนี้ช็อตไปแล้ว เนี่ยพอช็อตไปดอกมานะ ถ้าสะสมอาหารพอ ดอกเริ่มแทงดอกเริ่มมา อันนี้ยังไม่ได้ช็อต ฝรั่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องตัดนะครับถ้าตัดมันก็ไม่ถ้าไม่ตัดเนี่ยยอดใหม่มันไม่ออก พอยอดใหม่มันไม่ออกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรดอกผลมันก็จะไม่ตามมาอย่างเงี้ยไม่ได้ช็อต เขาก็แทงตรงไปเรื่อยๆแต่บางท่านเนี่ย ถ้าไม่ตัดแต่งเห็นใส่สลายนะ อันนี้แล้วแต่สูตรนะบางคนฉีดสลายอัดก็แตกนะแต่ต้องให้ได้อัตราส่วนจากปกติเราจะเน้นตัวหน้าสูงเราต้องโยกให้มันตัวท้ายสูงเพื่อบอกต้นเขาว่า คุณควรจะออกผลแล้วนะไม่ใช่ช่วงที่จะแตกยอด อันนี้ก็เอาไปปรับใช้ได้ถ้าบางพื้นที่ใส่15 5 25แล้วผลไม่มาลองกดตัวหน้าต่ำกว่านั้นอีก แล้วเพิ่มตัวท้ายสูงเขาจะหยุดยอด แล้วพอถ้ากระตุ้นด้วยการตัดหน่อยนะจาก ยอดที่แตกมาก็จะติดดอกด้วย แต่ที่สำคัญเลยคือคุมฟางห่มดินครับดูที่พื้นได้เนี่ยเราจะมีใบอ้อยคุมตลอดแล้วที่นี่ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า เราตัดคุม ฝรั่งที่ปลูกในลักษณะเนี้ย รสชาติดีโหเริ่มแห้งแล้ว เห็นปะเนี่ยน้ำเราก็ไม่ได้ให้จนมันแฉะขังตลอดอันนี้แค่ชื้นๆนี่ต้องเปิดละอันนี้แห้งเห็นไหมมันจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในดิน เต็มเลยตัวนี้แหละจะเป็นตัวรองรับปุ๋ยที่เราใส่ไป แล้วปุ๋ยที่สวนนะ เวลาให้กับระบบน้ำ จริงๆแล้วอ่ะ เริ่มมีหลายบริษัทเอาข้อนี้มาพูดเราพูดมาสักพักแล้วนะต้นไม้ต้องการ NPK ธาตุอาหารเนี่ยแค่ 2-3% เองที่เหลือคาร์บอนนะ เวลาใส่ปุ๋ยเพราะฉะนั้นเราใส่ปุ๋ยเราใส่น้อยครับ แต่ที่สำคัญคือการคุมฟางห่มดิน ลองไปปรับเรื่องการให้น้ำด้วยให้น้ำแค่พอชื้นนะแปลงไหนที่รสชาติไม่ดีลองสังเกตดูให้น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่าแปลงไหนจืดแปลงไหนอะไรเนี่ยให้น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่าเกียร์ทีละ เนี่ยเนาะคืออยากจะเน้นอยากจะย้ำเลยคือ ถุงหมาข้ามมา คือการคลุมฟางห่มดินเนี่ยแหละครับ สำคัญที่สุดเลย คือมันเหมือนเราเตรียมภาชนะเพื่อจะรองรับปุ๋ย ซึ่งต้นไม้ต้องการ NPK แค่ 2% ก็จริง แต่ส่วนสำคัญคือจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินไอจุลินทรีย์เนี่ยมันมีหน้าที่ย่อยสารอาหารแล้วก็ส่งต่อให้ต้นไม้ ตอนย่อยเนี่ยมันเกิดกระบวนการของเหมือนเขาเรียกอะไรท็อกซินออกซิน แล้วก็ฮอร์โมน ที่จะทำให้ต้นฝรั่งรสชาติดี แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงขึ้น มันจะไม่เหมือนกับ แปลงที่ปลูกโล้นๆไม่ได้คลุมฟางห่มดินแล้วอัดแต่ NPK รสชาติจะแบบ สังเกตไหมกินฝรั่งแล้วเหมือนมันแก้วอ่ะ ไม่มีรสชาติต้องจิ้มเกลือจิ้มน้ำตาลตลอดที่นี่ไม่มีครับมีแต่หวานหวานเกินแล้วมีปัญหาตามมาเหมือนกัน หวานเกินเชื้อราชอบเหมือนกัน ทีนี้เราก็ไปสู่กระบวนการการฉีดพ่นชีวภัณฑ์แล้วที่นี่จะไม่ใช้ ยาเคมีสารจับใบ ยากันเชื้อราพวกนี้ไม่ใช้เลยแต่เราจะใช้เป็นชีวภัณฑ์ซะส่วนใหญ่ชีวภัณฑ์ที่ใช้ก็เป็นเมทาไลเซียมบิวเรียนี่กำจัดแมลงอะเนาะก็ฉีดพ่นเรื่องกำจัดแมลงปากดูดปากเจาะปากกัดอะไรพวกนี้แล้วก็ BT จะป้องกันพวกหนอน แล้วก็กันเชื้อราก็จะใช้ไตรโคเดอร์มากับ BS แค่2อย่าง ตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะเก่งในดินตัว BS เนี่ยจะเก่งที่เก่งในที่สูง คือในใบในผลอะไรพวกนี้ฉีดพ่นบ่อยๆใบจะไม่เป็นพวกโรคราสนิม ผลก็จะไม่เป็นพวกแคนเกอร์แอนแทรคโนสก็หมั่นฉีดพ่นเป็นประจำครับทุก 7-10 วัน ถ้าช่วงระบาดหนักก็ปรับเพิ่มขึ้นได้ อันนี้เป็นวิธีการดูแลแล้วพี่ๆก็เอาข้อนี้ ไปจับลงตารางก็ได้ครับลงปฏิทินก็ได้ ให้ปุ๋ยทุก15วันใช่ไหมให้ปุ๋ยทุก15วันแล้วก็ลงไปวันที่1กับวันที่16ก็ได้วันหวยออกเลย แล้วก็ฉีดพ่นชีวภัณฑ์เนี่ยให้ช่วงเย็น ทุก7วันครั้งแล้วก็ไปกำหนดในสัปดาห์ ว่า7วันทุกวันศุกร์ก็ได้ฉีดพ่นชีวภัณฑ์ช่วงเย็นอันนี้มันก็จะได้ตารางงานที่เหมาะสมแล้วก็ดูแลต้นฝรั่งได้สมบูรณ์แข็งแรง ฝรั่งทำง่ายกว่าพืชอื่นๆเยอะแต่ไม่ใช่ว่าทำฝรั่งเป็นแล้วก็จะทำฝรั่งอย่างเดียวนะเอาวิธีนี้ไปเทียบเคียงได้อันนี้จริงๆเป็นหลักการปลูกพืชแบบ PRM ของอาจารย์ตรีรัชยุทธวรรณศิริบุญนี่แหละ นอกจากปลูกฝรั่งต้องไปยังไปทดลองกับมะนาว ส้ม มีทุเรียนบ้างแล้วก็มีพุทรามันสามารถเขาเรียกอะไรเอาความต้องการของพืชมาแมทกับวิธีในการปลูกฝรั่งแล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมเข้าไปใช้วิธีการเทียบเคียงแบบนี้สามารถปลูกพืชได้ทุกชนิด เนี่ยเนาะจริงๆฝรั่งดูแลไม่ยากครับอย่า เขาเรียกอะไร อย่าไปประคบประหงมเยอะ เห็นบางสวนบางท่านพี่ๆบางคนปลูกรดน้ำเช้าเย็นเลยน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยอย่างแรกเลยลองสังเกตดูครับรักษาแค่ความชื้นแล้วฝรั่งของเรามันจะสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นอย่างน้อยก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าไปไม่มีกั๊กอยู่แล้วครับที่ใช้อยู่ก็ประมาณนี้เลยถ้าชอบสาระเกษตรดีๆหรือมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมในใต้คลิปได้เนาะหรือทักแชท inbox กันเข้ามาได้แต่ถ้าทักแชท inbox ต้องตอบช้าไปก็ขออภัยด้วย เรามี LINE Official สามารถติดต่อสอบถามมาเรื่องการปลูกการดูแลได้ตลอดหรือพี่ๆท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์เรามีกิ่งพันธุ์จำหน่ายส่วนผลเนี่ยเดี๋ยวมันออกฤดูไหนเราจะแจ้งหน้าเพจหน้าช่องพี่ๆท่านใด ไม่จองอะนะ ถ้ามีช่วงไหนมันมีหลุดไอ้นี่มาคือเอาจริงๆอะเราปลูกส่งในพื้นที่ก่อนถ้ามันเหลือมันมีอะไรพวกนี้มันเหลือพอที่จะส่งออนไลน์เราก็จะแจ้งหน้าช่องว่าเฮ้ยมีกี่กล่องมีกี่กิโลอะไรเงี้ยก็ค่อยจับจองกันอีกทีนึง เนี่ยเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม